วันนี้เสนอตอนเปาคั่ว รวมทั้งครอบคลุมประกอบด้วยสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำศัพท์วลีและประโยคน่ารู้มากมายเลยเกี่ยวกับงานด้านบริการครับ คำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่าเปาคั่วแปลว่ารวมทั้งครอบคลุมประกอบด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเสนอคำศัพท์คำว่า เปาคั่วค่ะ เปาคั่วนะคะ เป็นคำกริยาค่ะ แปลว่าครอบคลุม รวมทั้งประกอบด้วย มีวลีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ เปาคั่วเจ้าชาน แปลว่ารวมอาหารเช้าอีจิงเปาคั่ว旅游费รวมค่าท่องเที่ยวแล้ว เปาคั่ววอจิ้วลิ่วเกริน รวมชั้นด้วยก็เป็นหกคน
หลังจากได้ฟังเหล่าซือหนูนายกตัวอย่างคำศัพท์และก็วลีกันไปแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันดีกว่าครับ
请问，一千四百五十铢的房费包括早餐了吗？
已经包括早餐了。早餐时间是六点到十点。
好，谢谢。
และแน่นอนครับคำศัพท์คำนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ หากเราจะพูดประโยคว่าไปเที่ยวครั้งนี้รวมทั้งคุณและเขาอยู่ด้วย เราจะพูดว่า这次旅游你和他都包括在内ฟังอีกครั้งนะคะ这次旅游你和他都包括在内หากเราจะพูดว่าแพ็กเกจนี้ได้รวมค่ารถแล้ว เราจะพูดว่า这个套餐已经包括车费了ฟังอีกครั้งนะคะ这个套餐已经包括车费了
ช่วงสุดท้ายของรายการผมไม่ลืมที่จะนำคำคมข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
积土而为山，积水而为海แปลว่าถมดินให้เป็นภูเขา เติมน้ำให้เป็นมหานาทีหรือมีความหมายอีกความหมายหนึ่งนะคะ หากเรามีความตั้งใจที่จะทำทีละเล็กทีละน้อยก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
และผมหวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดดีๆในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก่อนจบรายการอย่าลืมไปฟังสถานการณ์จำลองทบทวนกันอีกครั้ง แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
请问，一千四百五十铢的房费包括早餐了吗？
已经包括早餐了。早餐时间是六点到十点。
好，谢谢。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆไม่สำคัญเท่าฉัน มีเธอ